สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คค่ะ พบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วงเวลาประมาณ 14:30 น.ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตลาดออนไลน์ค่ะ วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ กับกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะน้อง เล็กยงยุทธนิลเปล่งแสงอาจารย์เล็กของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ปูครับสวัสดีครับครับผม
ค่ะ คือถ้าอยู่กับลูกศิษย์จะเป็นอาจารย์เล็กนะคะแต่นี่เราอยู่ด้วยกันพี่น้องกันนะคะเพื่อให้ได้อรรถรสในการพูดคุยวันนี้มีเรื่องใหญ่
<coughs> ครับ ครับผมครับผมครับ
นะมาปรึกษานะเล็กเพราะว่ามีคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่เขากระโดดเข้าไปทำการตลาดออนไลน์เขาบอกว่า
ครับ
ตายแล้วไม่ work แล้วทุกวันนี้
ครับ
Facebook โพสต์ไปตั้งเยอะมันแทบจะไม่โชว์ให้เลย
ครับผม
และที่โพสต์ไปนี่ปรากฏว่าโอ้โห มันแบบ ไม่ work อ่ะมันไม่ได้ผลเหมือนกับตอนยุค
ยุคก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับครับผม
แรกๆ ใช่ ก็เลยกำลังคุยกันว่าตายแล้วมันมีวิธีไหนหนีตายกันได้บ้าง <laughs> บางคนบอกว่าถ้าเราอยู่ใน
<laughs>
Facebook เรื่อยๆเราไม่แน่ใจว่า เราจะถึงทางตัน หรือเปล่านะฮะมีวิธีการหนีตายจะมีแพลตฟอร์มไหนไหม
ครับ ครับ
ที่เราจะไปได้อีกอะเล็ก
ครับคืออย่างนี้ก่อนคือตอนเนี้ย Facebook ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก นะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่ากลัว
ใช่
TikTok มาก
กลัวจริงๆเชื่อละ
<laughs> มาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่ากลัว
เชื่อละ
TikTok มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะพยายามเปลี่ยนแพลตฟอร์มตัวเองให้เป็นในรูปแบบเดียวกับ
เชื่อ
TikTok
อ๋อ
หมายถึงอัลกอริทึมนะครับเป็นรูปแบบเดียวกับ TikTok แต่เป็นข่าวออกมา
อ่าฮะ
นะครับอาจจะเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงยังไม่รู้
อือฮึ
นะครับเนอะแล้วก็ด้วยตัว Facebook เองเดี๋ยวนี้sensitive มากบางคนอยู่ดีๆโดนปิดเพจเฉยเลย
ใช่
เนอะอยู่ดีเราโพสต์อะไรที่มันผิดกฎนิดเดียวบางทีก็ปิดเพจเราเลยนะผมก็เลยเวลาเราไปบรรยายหรือเราบอกผู้ประกอบการเราบอกเสมอว่า
ใช่
เราจะต้องมีหลายๆตะกร้า คำว่าหลายๆตะกร้าคือเราต้องมีแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มเพื่อรองรับ
เอาให้หมดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเล่าเคสหนึ่งคือผู้ประกอบการผมเนี่ย
อ่ะ
ที่เราเป็นที่ปรึกษาอยู่ของเป็น dealer ของ ก่อสร้างยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะครับเนี่ยเขาก็เปิด Facebook เขามีคนอยู่ใน Facebook ประมาณ 50,000 คน แล้วอยู่ดีวันหนึ่ง Facebook ปิดเพจเขาเฉยเลย
อ้าวลูกค้าหายไป 50,000 รายนั่นน่ะ
ลูกค้าหายไปเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะกู้ได้ไหมกู้กลับมาหรือว่าติดต่อบริษัท
นะครับหายไปเลย 50,000 ราย นะครับ
Facebook ได้ไหมขอคืน
ขอคืนไม่ได้ด้วยไม่รู้จะติดต่อยังไง
ขอเคลียร์
inbox ไปเขาเรียกนะส่งอีเมลไปก็แล้วทุกอย่างคือไม่ได้เลยต้องมาเปิดเพจใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย
ไม่ตอบ โอ้ยไม่ได้
ปัญหาก็คือว่ายอดขายตกเลยพี่
ใช่
ยอดขายตกเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาปรึกษาวันนี้ก็เลยปูพื้นฐานกันใหม่ว่าเฮ้ยเราต้องมีหลายๆแพลตฟอร์ม นะครับ
อะไรบ้างอะแพลตฟอร์มที่ควรจะมีอ่ะ
และอ่านในนี้ปัจจุบันนี้มี Facebook IG เจ้าของเดียวกันถ้าปิดก็ปิดทั้งคู่นะครับ
อย่างนั้นควรจะไปเอาอย่างอื่นด้วยค่ะ
นะสองก็คือมีอะไรครับมีพวก
TikTok
e-marketplace TikTok ด้วยนะครับ e-marketplace ต่างๆ
Google
Shopee Lazada นะครับ
แล้วก็ YouTube
รวมถึง YouTube นะครับนะ Line
ไลน์ต้องมี
ที่เราพูดอยู่หลายครั้งนะ Line OA ของเรานะครับนะที่เราจะต้องมีเนาะนะครับรวมถึง
ไล น์ต้องมี
TikTok
อะฮะ
แพลตฟอร์มที่ผมจะเรียกว่ามาแรงมากๆนะครับนะเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าวันนี้
สนุกดีอืม
TikTok ในประเทศไทยเนี่ยมีคนใช้อยู่ประมาณ 20 กว่าล้านคน
ค่ะ
แต่ถามว่าอัตรามันเจริญเติบโตเร็วนะครับ
อา
จริง TikTok เนี่ยมันมีมาก่อนโควิดนะแต่คนเข้าใจว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้ TikTok เจริญ
ความจริงก็มีมาแล
นะครับ เขามีมาก่อน้โควิดนะแต่ช่วงโควิดที่ดังนะไม่รู้พี่ปุ๊กได้เต้นหรือเปล่าอะไรเจนนุ่นโบ
ว มี
ใช่ไหมครับนะ
ลูกน้องลูกน้องเต้นอยู่นะอืม
ใช่ใช่คือช่วงนั้นนี่เองที่ทำให้ TikTok มันเกิดความรุนแรงขึ้น นะครับแล้ว TikTok ก็เริ่มฉวยโอกาสจากช่วงนั้นเนี่ยมาเริ่มทำการตลาดให้มันเยอะขึ้น
อ๋อ อืม
และคนก็เริ่มเอา TikTok เนี่ยมาทำการตลาด นะครับเขาบอก TikTok เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะครับคนที่ใช้ส่วนใหญ่ณวันนี้นะครับอยู่ที่ Gen Z
อ๋อวัยรุ่นเลย
นะครับแต่พอเราบอก Gen Z ปุ๊บเนี่ย ผมจะพูดเสมอว่าพอเราบอก Gen Z ปุ๊บเราจะมาคุยกันเรื่องอายุเท่านั้นอายุเท่านี้แต่ผมบอกผมพูดใหม่เวลาเราเป็นบรรยายเราจะพูดใหม่ว่า
อา
เราต้องพูดว่าคนหัวใจ Gen Z
ใช่เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นเด็กวัยรุ่นนะเขาก็
ใช่ ใช่ อย่างผมเนี่ยก็ติด TikTok พอสมควรนะครับนะ
ใช่ดูตามลูกด้วยอืม
แต่เราก็คือไม่ได้ Gen Z แล้วนะหรือแม้กระทั่งลูกเราเองลูกเราก็ไม่ใช่ Gen Z แล้วเนอะเป็นโอ้โห Gen อะไร Gen Alpha Gen อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับก็ดู
ใช่ๆๆเขาก็ดู
TikTok ดังนั้น TikTok เนี่ยผมใช้คำว่าคนหัวใจ
อา
Gen Z แล้วกันเพราะในเมื่อเขาบอกอย่างนี้นะครับ
งั้นแสดงว่าเราเองเนี่ยถ้าอยากจะหาทางให้กับธุรกิจของเราไปหลายๆแพลตฟอร์มเสีย
ครับ
และหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เล็กอยากจะชวนก็คือ TikTok
TikTok นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนควรจะต้องมี TikTok ไว้
อือฮึๆ
นะครับนะพอเราบอกพูดถึง TikTok ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนจะบอกว่า พี่ครับอาจารย์ครับผมเต้นไม่เป็น
เออแล้วบางคนบอกพี่ครับ
ทำยังไงอะ
TikTok นี่มันเน้นฮาครับพี่
มันเน้นฮาอย่างเดียวหรือเปล่า
เน้นฮาแล้วผมแบบสินค้าผมมันบุคลิกผมมันวิชาเกินอะเอ๊ยวิชาการอะเออ
นะครับ นะครับนะจริงๆแล้ว TikTok เนี่ยไม่จำเป็นต้องฮาอย่างเดียวนะ
อืมๆ
ผู้ติดตามมีคุณหมอท่านหนึ่งมีคนติดตามเป็นล้านเลยนะเขาให้ความรู้ทุกๆวัน
ของพี่ก็มีนะพี่มีช่อง
นะครับ
TikTok แต่ก็ไม่ฮาเหมือนกันคุณผู้ฟัง
ครับ
ก็จะเป็นพวกความรู้เป็นพวกข่าว
ความรู้
ก็มีคนตามอยู่ประมาณสัก30,000เอง
โอ้30,000ใช่ไหมครับเนอะถ้าพี่ทำบ่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยเนื่องจาก
ใช่กำลังพยายาม
TikTok วันนี้ปิดกั้นน้อย
อือฮึ
พอปิดกั้นน้อยยกตัวอย่างนะผมจะมีหลายๆ TikTok นะผมมีหลาย channel อยู่นะครับนะ
อาๆ
channel หนึ่งของผมก็คือเอาไว้สอน
อ๋อ
ก็คือจะไม่มีคนติดตามเลยแต่เวลาเราโพสต์ไปคนเห็นเป็น 5,000 6,000 คนนะ
อาๆเข้าใจ
เวลาเราทำคลิปเล่นๆอย่างเงี้ยเวลาเราสอนอย่างเงี้ยเราโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยคนเห็น
จริงๆๆ
5-6,000 คนแปลว่าในนั้นไม่มีเพื่อนเลยนะครับ
ของพี่
แต่คนยังเห็น
ของพี่ก็งงนะบางอันนะมีคนเข้าไป ดูแบบโอ้โฮประมาณ 200,000 300,000เวลาเราสัมภาษณ์แหล่งข่าวบางคนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เออเยอะมากในอา
นี่แหละครับนี่แหละครับนะ
ไม่ถึงอาทิตย์อะมันอุ๊ย
จริงๆคนติดตาม 30,000 แต่คนเห็นคลิปพี่
ประเด็นมันแรง
200,000
อาใช่ๆอืม
โอ้โห happy เลยครับพี่ เนอะดังนั้นเนี่ยนี่คือ TikTok ดังนั้นวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่มี TikTok แนะนำเปิดก่อน
อะฮะ
เปิดไม่ยากเนอะโหลดแอปมาเปิดได้เลย นะครับเนอะให้ลิงก์กับ
อืม
Facebook ลิงก์กับ IG ลิงก์กับLine OA ลิงก์กับ Gmail ได้หมดเลย
คนหนึ่งมีกี่
นะครับ
TikTok มีกี่ช่อง
เต็มที่ได้3 TikTok ครับ
3 TikTok นะอ๋อ
นะครับนะเปิดได้ 3 TikTok นะแล้วก็มี TikTok มันถูกแยกเป็น2ประเภท
ค่ะ
TikTok ธรรมดากับ TikTok Business
อาต่างกันยังไงพี่
วันนี้เนี่ยภาพแทบจะไม่ต่างกันเลย
อืม
เมื่อก่อนนี้มันต่างกันเยอะนะครับ คือ TikTok ธรรมดาก็คือไว้สำหรับธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
TikTok Business สามารถใส่ลิงก์ได้ใส่นู่นนี่นั่นได้เดี๋ยวนี้ TikTok ธรรมดาก็ใส่ลิงก์ได้
อ๋อ อะฮะ
ความต่างกันผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะมี2 TikTok เลย TikTok ธรรมดากับ TikTok Business นะครับความต่างกันอยู่ที่ลิขสิทธิ์เพลง
ค่ะ อ๋อคือยังไง
เช่น TikTok Business เนี่ยมันจะมีเพลงที่เกี่ยวกับ Business เนี่ยใช้ได้ นะครับอย่างเพลงฮิตๆวอแอะแอะอย่างเงี้ยเอามาใช้ใน
อ๋อ
TikTok Business ไม่ได้
อ๋อห้าม
เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ถูกไหมครับแต่ใน TikTok ส่วนตัวเอามาใช้ได้
อืม
ดังนั้นบางคนก็ขายของใน
ค่ะ
TikTok ส่วนตัวก็เอาเพลงวอแอะแอะเนี่ยมาใช้ ก็ได้
ๆงั้น TikTok ส่วนตัวน่าจะกว้างกว่าไหมน่าจะแบบ
หน้าตา คือวันนี้เอาผมใช้คำว่าวันนี้แล้วกัน
ทำอะไรเยอะกว่า อาๆ
วันนี้เนี่ย ความสำเร็จของ TikTok มีส่วนหนึ่งคือเพลง
อืมเพลง TikTok นี่รวมเป็นไอ้นั่นเลย่นะ
คือ ใช คือถ้าเป็นเพลงที่แบบฮิตอยู่เนี่ยเราใช้เพลงนั้นปุ๊บแบบคนเห็นเยอะขึ้นเองเลย
อา
ดังนั้น TikTok ส่วนตัวมันเลยจำเป็นต้องมีเพื่อให้คนเห็นเยอะแต่ TikTok Business ความสำคัญคือเวลาซื้อโฆษณาแค่นั้นเอง
ค่ะ อะฮะ
TikTok ส่วนตัวก็ซื้อโฆษณาได้นะครับแต่มันมีข้อจำกัดบางข้ออันนี้ต้องลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับแต่
อะฮะ
TikTok Business เนี่ยเวลาซื้อโฆษณามันจะมีฟีเจอร์บางฟีเจอร์ที่มันซื้อได้มากกว่า TikTok ส่วนตัว
อ
มันต่างกันนิดืนึงแค่นี้เองครับดังนั้นถ้าเรามีทั้งสองอย่างเนี่ยอะไรที่เราจริงจังเราอยากจะซื้อโฆษณาเราใช้
ม ค่ะ
TikTok Business ซื้อ
ค่ะ
อะไรที่เราโพสต์แบบเพื่อหาแฟนคลับหา FC หา branding ให้คนรู้จัก branding เราใช้ TikTok ส่วนตัวโพสต์
อ๋อ
นะครับเพื่อเลือกเพลง นะครับเพื่อเลือกเพลงเขาบอกว่ามันมีกลยุทธ์อยู่พี่ปุ๊ก
ทำยังไงคะอยากรู้อยาก
ผมเรียกกลยุทธ์การทำ TikTok ว่า 2C 1S
2C Cat เนี่ยนะ
2C cat
กับ 1S สิงคโปร์เนี่ยนะ
กับ 1S นะครับนะ C ตัวแรกแน่นอนก็คือ customer
อ๋อ
ผมว่าในการตลาดออนไลน์ไม่ว่าเราจะพูดมากี่เทปก็แล้วแต่เนะผมจะแนะ
ค่ะ
นำเสมอว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่ C ตัวแรกนี้ก่อน
อือฮึ
คือเราต้องรู้ให้ชัดเจนว่าลูกค้าเราเป็นใคร
อืม
อย่างพี่ปุ๊กบอกว่า พี่ปุ๊กมาตลกโปกฮาลูกค้าพี่ปุ๊กอาจจะเป็นลักษณะของ business เฮ้ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องตลกโปกฮาเขาสนใจเรื่องความรู้เห็นไหมครับนี่คือกลุ่มเป้าหมาย
อะฮะ อา ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราเป็นใคร
อืม
ถ้าเราขายครีมครีมเขาอยากรู้อะไรเขาอยากเห็นการรีวิวไหม เขาอยากเห็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับครีมของเราเห็นไหมครับนี่คือคอนเทนต์ที่ผมว่าไม่ว่าจะทำการตลาดออนไลน์อันไหนเนี่ยเราต้องรู้
อา
C ตัวที่1ให้ชัดเจนว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นใคร
อือฮึๆ
นะครับเนอะ ใน C เองมันมีแฝงไว้นิดนึงเขาเรียกว่า customer journey
ค่ะ อา
ผมเรียกมันว่าเส้นทางกว่าจะเป็นลูกค้าเรา
โอ้โฮ
นะครับเนอะเส้นทางกว่าจะเป็นลูกค้าเราสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า อย่างสหพัฒน์เขาบอกว่าตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเนี่ยจะต้องเห็น
คุณอยู่กับสหพัฒน์ต้ลอด
ต องอยู่ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเปิดทีวีปุ๊บเห็นสหพัฒน์ขับรถไปเห็นสหพัฒน์ถูกไหมครับขึ้นทางด่วนเห็นบิลบอร์ดสหพัฒน์
ใช่ๆๆ ใช่ๆ
เข้าออฟฟิศเปิดหนังสือพิมพ์เจออีกกลับบ้านเจออีกดูทีวีกลางคืนก็เจออีกแต่เขาใช้งบเท่าไหร่โอ้น่าจะ 30-40 ล้านเนาะ
โอ้โฮ ใช่ๆแต่ว่าสินค้าในเครือเขาก็เยอะอืม
สมัยก่อนเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ว่าเส้นทางกว่าจะเป็นลูกค้าเรามันต้องข้อที่หนึ่งคือต้องให้ลูกค้ารู้จักและสนใจเราก่อน
ต้องจำเราได้
ดังนั้นเนี่ย TikTok ช่วยตรงนี้ได้ TikTok มันมีอัลกอริทึมหนึ่งที่มันไปนำเสนอเส้นพี่สนใจแมวอยู่ TikTok มันจะนำเสนอวิดีโอแมวให้พี่เลย
อืม
พี่สนใจครีมตัวนี้อยู่ TikTok จะนำครีมตัวนี้มาให้พี่เลย พี่สนใจดาราคนนี้อยู่ TikTok จะนำคลิปดาราเหล่านี้มาให้พี่เลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าพี่สามารถเอา present สินค้าได้เช่นขายครีมอยู่ พี่ทำวิดีโอ present ครีมของพี่นะครับนะวิดีโอ present ผมวงเล็บไว้นิดนึงใน TikTok จะต้องเป็น real ๆอย่าสวย
อย่าสวย
คือถ้าถ่ายทำแบบ production สมัยนี้เนอะสมัยก่อนมี production ต้องลงทุน production จ้างทีมงานมาถ่าย
แสงสีต้องเป๊ะไม่ใช่
เชื่อมาว่าไม่ work
อ๋อ
แต่ถ้าความเป็น real ถ่ายกัน real ๆเนี่ยถือปุ๊บแล้วก็ present ครีมกันแบบ real ๆเนี่ย ผมปรากฏว่า work กว่า
หน้าตาอาจจะผมไม่ค่อยเนี๊ยบขี้โด่ขี้เหร่บ้างไม่เป็นไรชุดเสื้อ
ผมไม่เลยเพราะว่า TikTok ยิ่งกว่าเหมยตูอีกครับ สามารถทำให้เราสวยได้ด้วย TikTok
มันสวยของมันเอง
ไม่ต้องพึ่งศูนย์ศัลยกรรม
เยี่ยม
นะครับเนอะสามารถกดปุ๊บสวยเลย อยากหน้าวียังไงก็ได้
นะ อย่ามาเจอตัวจริงแล้วกันจะตกใจมันหลอก <chuckles>
<laughs> นะครับเนอะพอไอตัววิดีโอเนี่ยพอเราทำเรื่องครีมแบบนี้
อืม
ความน่าสนใจมันคือว่าผมสนใจครีมอยู่วิดีโอตัวนี้นำไปหาเขาเลย
อื
เพราะมันยังไม่ปิดกั้น
ม
ผมใช้คำว่ามันยังไม่ปิดกั้นเท่า
อ๋อ
Facebook
เราต้องรีบทำก่อนก่อนที่มันจะปิดกั้น
นะครับรีบทำก่อนรีบไปจับจองพื้นที่ไว้ก่อน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปตอบโจทย์ที่ว่ากว่าจะเป็นลูกค้าเราคือทำให้ลูกค้ารู้จักเรา
อา
พอรู้จักเราเราใช้คำว่าสนใจคอนเทนต์มันต้องน่าสนใจ เราต้องกลับไปดูว่าแล้วลูกค้าเราอยากได้อะไรล่ะ
ถ้าถามว่า
ความต้องการในครีมอ่ะ
เราต้องรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไรจากเรา
ลูกค้าอยากรู้อยากได้อะไรถูกไหมครับเนี่ยเราทำให้ลูกค้ารู้จัก
อะ
TikTok ช่วยให้ลูกค้ารู้จักแล้ว
ค่ะ
แต่ทำให้สนใจคือ C ตัวที่ 2 คือคอนเทนต์
อือฮึ อืม
คอนเทนต์มันต้องน่าสนใจดังนั้นก่อนที่คอนเทนต์จะน่าสนใจเราต้องกลับไปดูก่อนว่าแล้วลูกค้าเราอยากรู้อะไรล่ะ เช่นครีมตัวนี้เราเน้นไปที่ครีมอะไรครีมกันแดด
อะฮะ
แสดงว่าเราต้องเล่าถึงสรรพคุณของครีมกันแดดให้ชัดเจนแต่รูปแบบของการเล่าอีกถูกไหมครับคอนเทนต์เนี่ยต้องแสดงความเป็นตัวตน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเราบอกว่าเราเป็นคนสนุกสนานดังนั้นวิธีการเล่าเราอาจจะเล่าแบบเชิงสนุกสนาน
ค่ะ
ถูกไหมครับเนะเล่าไปเต้นไปเล่าไป dance ไปนะครับเนะแต่ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนจริงจัง
อา
เราอาจจะทำเป็นคนจริงจังเลยก็ได้จ้างอาจจะมีอินฟลูเอนเซอร์เป็นเภสัชกรหรือทีมงานเราที่เป็นเภสัชกรมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกครีมกันแดดให้ความรู้
ค่ะ อา
SPF บวกบวกบวกไอ้10บวก20บวกมันหมายถึงอะไร
อื
นะครับเนอะหรือเดี๋ยวนี้มันมีครีมกันแดดที่ป้องกันสาร
ม
UV ยังไม่ความป้องกันแสงสีฟ้าด้วย
โอ้โฮ
เราต้องให้ความรู้เหล่านั้นเกิดขึ้นเห็นไหมครับเนอะพอความรู้เหล่านี้นี่แหละนี่คือการเป็นสไตล์ของความจริงจัง
ค่ะ
หรือ เราเป็นคนแบบรักความเป็นไทยมาก หรือคอนเทนต์ที่ลักษณะของ real time ก็ได้นะครับเนอะเช่นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าผมว่าอีกไม่น่าจะเดือนหนึ่งป่ะที่บุพเพ2จะออกเนี้ย
ค่ะ ใช่ๆๆ
ช่วงคราวที่แล้วอเจ้าแรงฮะเราประเมินไว้เลยอเจ้าต้องแรงผมทำคลิปใส่ชุดขายท่องกรได้ไหม
อา
ท่องกรแนะนำครีมเชื่อไหมว่าอะไรที่มันเป็นแบบนี้มันคือความเป็นตัวตน รู้จักแล้วสนใจ
อืม อือฮึ
เห็นไหมครับนี่คือ customer journey รู้จักก่อนสนใจ สนใจเสร็จปุ๊บเขาเริ่ม เฮ้ย ไอตัวนี้เป็นครีมอะไรนะ เริ่มคลิกเข้าไปดู
อา
แค่เขาคลิกปุ๊บเขาอาจจะลิงก์ไปได้ละนะครับนะ
ค่ะ
S เมื่อกี้บอก 2 C 1 S มี customer มี
ใช่ๆครับผม
content แล้วใช่ไหมครับอีก S หนึ่งคือ sale page
Sales Page
sale page ก็คือที่ที่จะให้เขาคลิกไปเนี่ย แล้วไปเจออะไรกับเรา เช่นคลิกไปที่ Facebook คลิกไปที่ Shopee คลิกไปที่เว็บไซต์เราเอง
อะฮะ อ๋อ
เห็นไหมครับนะพอเขาคลิกเข้าไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาได้เริ่มเรียนรู้สินค้าละมันคืออยู่หนึ่งใน customer journey เรา
อือฮึ
รู้จักสนใจคลิกเข้ามาพิจารณา
อะฮะ
พอพิจารณาเสร็จปุ๊บ พิจารณาไปพิจารณามาโดนใจมีโปรโมชั่นโดนใจ วันหลังมีโอกาสคลิกแล้วซื้อเราได้เลย ก็คือ
อา
ขั้นตอนสุดท้ายคือการซื้อเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตัว TikTok เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกขั้นตอนของ customer journey ทำให้เขารู้จักเราเพราะว่า
อืม
TikTok มีอัลกอริทึมไปดึงคนที่สนใจเรื่องนี้มาเจอเรา นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
TikTok ทำให้เราสนใจด้วยตัวเราเองคือสร้างคอนเทนต์
อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แสดงตัวตนของแบรนด์คอนเทนต์ที่แสดงตัวตนของเรา หรือคอนเทนต์ลักษณะของ Real Time Marketing นะครับ
อือฮึ
ที่จะใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่เขาเห็นรู้จักสนใจเสร็จปุ๊บทำไมครับ เขาคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์เรา คลิกเข้าไปใน Facebook เรา คลิกไปใน Shopee เรา บนโลกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มมีระบบระบบหนึ่ง เขาเรียกว่าตามหลอกหลอน ผมน่าจะเคยพูดไปอยู่ในรายการอยู่เนาะ
อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อยู่ดีมันก็ตามหลอกหลอนเรา เช่นพี่สนใจครีมตัวเนี้ย
อืม
อยู่ดีครีมตัวนี้ก็ตามหลอกหลอนพี่เนาะเดี๋ยวปิดมือถือปุ๊บเข้าอะไรนะปิด
อา
TikTok ปุ๊บเข้า Facebook ไอ้ตัวนี้ตามเรามาอีก
อะฮะ
นะครับนะปิด Facebook ปุ๊บบางทีเราไปเข้า IG YouTube ไอ้ครีมแบบนี้มันก็ตามเรามาอีก
อ
นะครับนี่คือคำว่าตามหลอกหลอนดังนั้นถ้าเกิดเขาคลิกเข้าเว็บไซต์พี่
ืม
พี่สามารถเอา Pixel Code ใน Facebook ที่บอกว่ากำลังหนีตายกันอยู่เนี่ยเอา
ค่ะ
Pixel Code เขาเรียก Pixel Code เนาะเอาไปแปะไว้ในเว็บเขาคลิกไปปุ๊บเจอหน้านี้ปุ๊บไอ้ Pixel Code หน้าที่ของมันคือ ผมเรียกว่าเป็น spy แล้วกันเขาเรียกว่าสแปมแต่เราเรียกว่า spy
อา
เอาไปฝังอยู่ในเครื่องลูกค้า พอไปฝังอยู่ในเครื่องลูกค้าปุ๊บเรายิงโฆษณา
อ๋อ มันก็จะขึ้น
ที่เราบอกว่าเราหนีตายกันอยู่เนี่ย เรายิงโฆษณาปุ๊บไอ้คลิปตัวเนี้ยไอ้สินค้าตัวเนี้ยมันก็วิ่งไปที่ Facebook ลูกค้า
โดยปริยาย
โดยปริยายแปลว่าทำให้เขาเห็นเราบ่อยๆ
แล้วมันจะขึ้นมันจะวิ่งเข้าไปในเฟซบุ๊กของลูกค้าได้มากแค่ไหนอะเป็นหลักหมื่นหลักพันยังไงคะ
อ่ะก็แล้วแต่ว่าเขาคนคลิกเยอะแค่ไหน
อ๋องั้นเราเบื้องต้นเราก็ต้องทำให้คนคลิกเยอะที่สุด
ทำให้คนคลิกก่อนถูกต้องครับนะดังนั้น
อ๋อ
objective แรกของการทำการตลาดออนไลน์คือทำยังไงก็ได้ให้เขาคลิกเรา ครับผม
อะฮะแล้ว
พอเขาคลิกปุ๊บเราจะตามหลอกหลอนเลย
อ๋อ
ในทันที
เห็นบางครั้งเนี่ย TikTok บางอันมันก็เป็น
ครับ
viral เลยนะหมายถึงว่าคนดูฮาแล้วก็กดแชร์แชร์กันต่อ
ครับ อ่า
ทำยังไงเราอยากให้ TikTok เราเป็น viral บ้างอะคะแบบโอ้โฮส่งกระจายกัน
ผมตอบแบบนี้ครับว่า ถ้าเราตั้งใจทำไวรัลมันจะไม่เป็นไวรัล <laughs> จริงไหม
<laughs> อ้าวเหรอ
พี่เคยไหม
โอ้โฮ
โอ้ลูกค้าผมเยอะมากเลยนะครับอยากให้คลิปนี้เป็นไวรัลตั้งใจทำเป็นไวรัลมันไม่เป็นไวรัล
พอฟังแล้วเกาหัวเลยเอาไงกับชีวิตเนี่ยไอ้ที่ตั้งใจกับไม่ได้เรื่องเหรอ
<laughs> นะแต่เราเปลี่ยนนิดนึงคือ TikTok มันมี challenge
อะ ฮะ
คำว่า challenge ก็คือเฮ้ยเวลามีดารา challenge อะ
อา
ที่เขาเต้นแข่งกันอะไรเงี้ยหรือคลิปอะไรแข่งกันหรือการที่ไปเลียนเสียงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆๆๆๆ อาๆทำท่า
เราไป challenge กับเขา
อ๋อ
พอเราไป challenge ปุ๊บเราจะเริ่มรู้จัก TikTok เราจะเริ่มเป็นที่รู้จัก ถูกไหมครับบัญชีเราจะเริ่มเป็นที่รู้จักพอเราเริ่มเป็นที่รู้จักปุ๊บมีคนคลิกปุ๊บวันหลังเราโพสอะไรไปคนเหล่านั้นก็มีโอกาสเห็นเรา
อ๋อ
ครับผมหรืออีกอันหนึ่งก็คือการใช้เสียงเพลงที่ผมบอกตั้งแต่แรกเช่นเพลงวอแอะแอะกำลังฮิตฉันใช้เพลงวอแอะแอะบ้างคนที่ชอบเพลงนี้ปุ๊บมันจะเด้งไปหาเขาเด้ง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 ไป ตอนนี้รู้สึกจะเป็นเพลงอะไรนะ อะไร My Blue My Blue อะไรนี่แหละ
โอ้
แล้วกำลังคิดอยู่เราใช้เพลงพวกนี้
อะฮะ
ไปช่วยมันจะกลายเป็นไวรัลได้
ใช้เพลงนำ อ๋อนอกเหนือจากใช้เพลงนำแล้วมีเทคนิคไหนที่ทำให้เกิด
ครับผม
viral อย่างบางคนบอกว่าเราตัดภาพมาจากพวกหนังฝรั่งบ้างหนังเกาหลีบ้าง
อ่า
ละครไทยพวกนี้เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
ถ้าใน TikTok ส่วนตัว
อาส่วนตัว
นะครับใน TikTok ส่วนตัวเราไม่ได้แบบ ให้นางเอกถือสินค้าเราอย่างเงี้ย
อา
ไม่โดนอยู่แล้วครับ
อย่างบางทีเนี่ย
อ่า
ก็มีคนมาถามพี่ปุ๊กเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังมีคนมาถามดิฉันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาซีรีส์เกาหลีเราเอาแบบช็อตพระเอกพูดบางประโยคแล้วเราแกล้งเป็นคนตอบเงี้ยเอาฮาๆไม่ได้นึกถึงขายของเลยนะ
อ่า อ่า
นึกเอาดัง
อ่าอ่า
นึกเอา viral อย่างเงี้ยใจหนึ่งก็เอ๊ะมันจะผิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเขาจะมาแจ้งความปรับเงินเราไหม
อ่า
อาอันนี้ก็ต้องถามเนี่ย
อันนี้คือเขาเรียกว่า
ทำได้ไหม
duet
อือคือ
duet กันไงพี่พูดผมตอบพี่พูดผมตอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์เลยนะครับ
อาๆๆๆใช่ๆๆๆๆๆ
เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันหนึ่งของเฟซของ
ไม่โดนฟ้องใช่ไหม
TikTok ที่เขาให้ทำแต่ประเด็นคือ ไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรครับ ดาราเกาหลีคนนี้พูดแล้วฉันขายของอันนั้นคือการเป็นเอาดารามาขายของโดยการแบบตัดต่อเขา
อาๆๆๆไม่อันนี้ไม่มีขายของแค่กวนกันไปกวนกันมาอย่างเช่น
อ่า อ่าได้อันนี้แหละครับ
เอาพระเอกพูดบอกรักแล้วเราก็เล่นตัวเฮ้ยฉันไม่ชอบเธอหรอกอะไรเงี้ยก็คือตอบปัดตอบปัด
อ่าอ่าอ่าอันนั้นแหละคือไวรัล
ได้ใช่ไหม
ใช่เห็นไหมไวรัลเดี๋ยวนี้มันทำง่ายนะแต่ถ้าพี่ตั้งใจทำไวรัลปุ๊บพี่บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายคลิปนะแล้วแกล้งทำเป็นแบบโดนรถชนสมมติแล้วทำเป็นไวรัลอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นไม่ไวรัล
ไม่โดน อืม ลงทุนจัง อา
<laughs> นะครับหรือการทำ production ที่มันดูแบบ เฮ้ยราคาแพงทำเป็นละครดราม่าขึ้นมาคนไม่ดู
อ๋อ
เพราะคนสมัยนี้มันเปลี่ยน
อือฮึ
เขาบอกว่าประมาณ3-8วินาทีแรกมันต้องตื่นเต้น มันต้องเป็นดูความเป็น
อืม
real ๆขึ้นมาผมถึงบอกว่าถ้าเราตั้งใจให้เป็นไวรัลมากมันจะไม่เป็น
แสดงว่าไอ้ที่อารัมภบทสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วเสียเวลา
ไม่ต้องละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
มาถึงพัวเลย
มันมีอันนึงผมเล่าเคสให้ฟังเป็นเคสของแมคโดนัลล์เราบอกชื่อเลยกันเนาะ
อา ได้ๆๆ
แมคโดนัลล์พี่เคยกินไอติมแมคโดนัลล์ใช่ไหม
อือฮึๆ
ที่มันเป็นไอติมโคนเนี้ย
ใช่ๆๆโอ๊ยคนเดียวก็พอแล้ว
ปกติเราซื้อกี่คนคนเดียว คนหนึ่งคนกินหนึ่งคน
ใช่
ลูกเราด้วยบ้านเราด้วยกินทั้งหมด4คนคนละคน
ก็4 โคนน่ะเต็มที่ใช่
ถูกไหม มันเกิดคลิปหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ไม่ทราบนะครับเนาะมันเกิดคลิปหนึ่งก็คือมีคนเนี่ย ไปถึงปุ๊บเนี่ยแล้วรีวิวการกินไอติมซื้อที ห้าโคนเลย แล้วก็มาขยี้รวมกัน ใช่ไหมครับเนะแล้วก็ใส่อะไรนะใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วกินเชื่อไหมว่าคลิปนั้นอ่ะคนซื้อตามเยอะเลย
แล้วเอาไปทำตาม
เอาไปทำตามเยอะเพราะมันดูแล้วมันน่าจะอร่อยมากโอ้โหนี่ถ้ามีวิดีโอเปิดให้ดูได้เลยเนี่ยผมมีวิดีโอมันเป็นวิทยุมันเปิดไม่ได้
โอ้โฮ เหรอ
เนอะโอ้มันกินแล้วแบบ โอ้ดีมากเลยก็กลายเป็นคลิปไวรัลคนไปทำตามเยอะแยะเลย
อ๋อ
คนไปทำตามเยอะแยะผมปรากฏว่าเลยครับตอนนี้การตลาดเขารู้จักสนใจแล้วเนาะ คนเริ่มพิจารณาติดตามวันหลังคนไปซื้อไม่ซื้อแท่งเดียวแล้วนะพี่
อือฮึ
ซื้อทีไหมครับซื้อ3แท่งบ้าง4แท่งบ้าง
เพื่อที่จะมาทำอย่างงี้เนี่ยนะ
แล้วก็มาทำใน TikTok เลียนแบบนี่คือ challenge
โอเค
กลายเป็นไวรัลแล้วเพิ่มยอดขายได้เลย
อือฮึ
อาจจะเกิดจากความตั้งใจของแมคโดนัลด์หรือไม่เกิดจากความตั้งใจของแมคโดนัลด์อันนี้ไม่รู้ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่แหละคือคลิปที่บอกว่ามันเป็นความเป็น
อา
real แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาจ้างดารามาแล้วมาทำอาจจะได้แฟนคลับอันนั้นเป็นจำนวนหนึ่งแต่เอาความเป็นจริงคือคนดูก็รู้
อาๆ
นี่โฆษณา
อาๆว่าตั้งใจอืม
แต่อันนี้เราดูยังไงผมเองยังไม่รู้เลยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เห็นไหมครับเนอะดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า
อ๋อ
TikTok มันช่วยเรื่องนี้ได้มาก
อือฮึๆ
นะครับ พี่ถามได้ดีมากคือตรงที่บอกว่ามันเป็นไวรัลทำยังไง TikTok มันช่วยให้เราเป็นไวรัลได้ถ้าคอนเทนต์เราปัง
อะฮะ
จับกระแส วันนี้เพลงนี้กำลังดังวันนี้
อืม
challenge แบบนี้กำลังเจ๋งดูเขารีวิวแบบนี้แล้วเจ๋งเรารีวิวตามเสียงแบบนี้แล้วทำแล้วดีเราลองทำตาม
อือฮึ
มีช่วงหนึ่งที่ไอ้ต้นไม้เต้นได้พี่จำได้เนาะ แล้วเขาเวลาเขาอะไรนะ เขารีวิวอ่ะเขารีวิวเป็นเสียงสั่นเครือ
อาๆอะฮะ
ใน TikTok มันทำได้เนาะโอ้คนรีวิวแบบนี้คนตามเต็มเลยพี่
โอ
คือคนเห็นเอง้โดยอัตโนมัตินะ
อือฮึ
ต่อให้เรามีผู้ติดตามน้อยก็เหอะ
อือ
ต่อให้เรามีผู้ติดตามน้อยก็เหอะบางคลิปเนี่ยลูกผมเต้นผมใส่เพลงอะไรเล่นๆลงไปเนี่ยโอ้คนเห็นเป็นหลายพันหลายหมื่นคนเลยนะ
อืม
ด้วยเกิดจากความที่เราเลือกเพลงที่มันกำลังฮิตอยู่ณตอนนี้
คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือบางครั้งเราจะเจอเนี่ยอย่าง
ครับ
TikTok ของพี่ปุ๊กเองอะนะคุณผู้ฟัง
ครับ
ONUMA นะคะออนุมาโอเคไหมก็ไปดูได้เลย
ครับ ครับ
คนกด follow อยู่ประมาณสัก 28,000 29,000
ครับ
แต่คนเข้าไปกดถูกใจประมาณ500,000 กว่าแต่เราจะทำไงเราอยากให้มีคน
อา
follow เยอะๆด้วยไม่ใช่แค่แบบถูกใจเยอะอะเนาะ
ครับ ครับ
เขามีวิธีไหมเพื่อทำให้เรามั่นใจว่าอ๋อ <chuckles> มีฐาน
เขาบอกว่าตามมารยาทของ TikToker <laughs> เราเรียกว่า TikToker แล้วกัน
อา
ถ้าเราไปกดติดตามเขา
เขาจะติดต่อเรา
เขาจะกดติดตามกลับดังนั้นคนที่ถูกใจเราเราไปกดติดตามเขาเขาจะกดติดตามเรากลับ อันนี้คือมารยาทก่อน
งั้นเราก็ไปกดเยอะๆเลยสิเราให้ลูกน้องนั่งกดเลย
เพื่อง่าย ได้ได้ ได้เลยเพราะเราไปกดติดตามเขาเขาจะกดติดตามกลับกับ2ก็คือซื้อโฆษณา
อ๋อ
เราสามารถคลิกซื้อโฆษณาให้คนมาติดตามเราได้เลย
แพงไหม
โอ้ย ถ้าเปรียบเทียบคือแพงกว่า Facebook
อู้
มันเริ่มต้น300บาทต่อวัน แต่ Facebook เริ่มต้น30ตอนนี้36แล้วนะค่าเงินดอล
อาๆแล้วเราต้องซื้อทีละกี่วันล่ะคะ
เนี่ย36บาทต่อวัน แล้วแต่เราเลยครับ
แล้วมันจะได้กลับมากี่คนล่ะการันตีไหม
ซื้อละวันละวันได้ก็ได้ เขาจะมีประเมินให้เหมือน Facebook เลยครับเขาจะมีประเมินให้ว่าถ้าเราซื้อเท่านี้กับกลุ่มเป้าหมายแบบนี้น่าจะมีคนมาติดตามเราเท่านี้ แบบนี้เป็นต้น
อืม คุณผู้ฟังคะงั้นเราเลือกเรากดติดตามเขาดีกว่าค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> น่าจะถูกกว่านะคะเอาละค่ะเรื่องของการตลาดออนไลน์ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวคราวหน้ามาติดตามกันต่อนะคะจากคุณเล็กยงยุทธนิลเปล่งแสงกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดแต่วันนี้ขอบคุณน้องเล็กมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ